เฮ้ย เดี๋ยวก่อน คิงคนบ้านไหนบ้า เฮ้ยเอาแล้วบอฮาถามว่าคิงคนบ้านไหน นี่อย่างฮาต้องบอกคิงตัวเองฮาบอกฮาก็กลัวคิงก็บ่าฮาบ่บอก อ๋อคิงเก่ากะคิงต้องเจอหมูฮานี่เอ้ยหมูเฮาลุมัน สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel มิสเตอร์รูทีวีอีกครั้ง แล้วก็กลับมาอีกแล้วในเวอร์ชั่นกำเมือง สำหรับคำศัพท์ในวันนี้เราขอเสนอคำว่า King และก็คำว่าฮาครับสำหรับคำว่า King และก็ฮานั้นมันเป็นการแทนคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งและบุรุษที่สองนั่นก็คือฉันและคุณ แต่ว่ามันจะออกในทางที่ไม่ค่อยสุภาพเล็กน้อยนะครับนำเอาไปใช้กันกับเพื่อนจะดีกว่านะครับ ไม่เหมาะเอาไปใช้สำหรับคุยกับผู้ใหญ่เด็ดขาดเลยนะ แต่สำหรับใครที่อยากนำไปพูดคุยกับสาว เราอาจจะมีคำอื่นที่ดีกว่านี้และน่ารักกว่า แนะนำให้ ซึ่งต้องรอติดตามชมในคลิปต่อไปจะเป็นคำว่าอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมแล้วนะครับ